โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เอาละครับ มีอัปเดตมาเล็กน้อยนะครับ ก็คือไอตัวใบคำใบ้นะครับ สอง วันก่อน ห้าจุดห้า ปีเนี่ย ตอนนี้มันคือโต เค แอล เอ็ม แล้วก็เก อี เอ็ม เอส ใช่ไหม แล้วก็ Guild War เนี่ยครับ ตัว special Guild War ครั้งต่อไปมันดันมีโตเกะ Final ด้วย ซึ่งตอนนี้อยากจะบอกว่า คือถ้าตอนที่ผมเห็นโปสเตอร์ของ สอง วันก่อนนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นโตเกะ Final แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งผมก็เลยโพสต์ไปอย่างนั้นในชุมชนนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จริงๆ แต่พอเห็น Guild War แบบนี้ อยากจะบอกว่าผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่า ห้าจุดห้า ปีตัวเราอัพจะเป็นโตเกะ Final นะครับ คือแบบเทใจให้ Final แบบเต็มๆแล้วนะครับ แล้วก็อ่ะรอดูอีกนิดนึงครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมเผื่อไว้สำหรับตรง หนึ่ง วันก่อน ห้าจุดห้า ปีที่เขาจะส่งโปสเตอร์มาใช่ไหมใน Facebook เราก็ต้องดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าเกิดมันเป็นโตเกะหกวิถี ผมให้ เก้าสิบ เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี วี ดี เก้าสิบเก้า ด้วยอะ คือมันแบบมันชัดเกินไปมั้ง ไม่รู้แต่ตอนนี้ใจไปทางโตเกะ Final ขั้นสุดแล้วนะครับ คิดว่ามันน่าจะรีคิดแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ <sighs> ตื่นเต้น <laughs> อยู่ๆก็ดันตื่นเต้น โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไปละ สวัสดีครับ